ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน Minecraft One Block กันนะครับ ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดกับเพื่อนผมที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ถามว่าทำไมผมไม่เล่นกับช่องกรกิจ Channel ก็ เขาไม่มาเล่นด้วย ก็โอเค ก็ไปดูคลิปกันเลย ป้าย เย่ โอเคครับ สวัสดีทุกคนก็ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะ อันนี้คือ อย่างที่เห็นตามต้นคลิปเลยนะ ก็คือ ใช่ผมอัดคลิปไปแล้ว แต่ผมลืมเปิดไมค์ ก็คืออันนี้คือผมเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งนะ และก็ผมก็ได้ทำต่อทางไปหลายอย่างแล้วอย่างที่เห็นภาพ fast forward ตอนต้นคลิปนะ เพราะผมลืมเปิดไมค์ ดี อัดไปหลายนาทีแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเลยเสียดายนิดหน่อยนะ part แรกนี่ อันนี้ผมขอเสกท็อตนะ เพราะว่า monster มันก็ยังไงมันก็ไม่เกิดอยู่ดี เพราะว่าเราอยู่ใกล้ ไม่ได้ ส่วนไอ้นี่มันก็ยืนนิ่งอยู่ หลายปีแล้วทุกคน ไม่รู้เขาจะยืนนิ่งอยู่ทำไม โอเค ทีนี้เราก็จะฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆนะ ถ้าผมจบซีรีส์แล้วเนี่ย ผมจะแจก map นะ อ้าว เฮ้ย เป็นไรวะนั่น มีน้องคนหนึ่งถามว่า ผมแจก map เป็นด้วยเหรอ ก็ใช่ครับ ผมแจก map เป็น Thank you เยอะปุ๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้คือผมตกแมปครั้งที่10 ล้านแล้วนะ บอกแล้ว ว่าผมตกแมปบ่อย อ่ะ ลาก่อนเพื่อน ฉันขอโทษ นายมา บังฉันเอง ปึ๊บ คือถ้าต่อบล็อกเร็วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ mod นะทุกคน ต่อบล็อกเร็วเนี่ยมันเป็นปกติของเวอร์ชันPocket Edition แล้วนะ หรือ Minecraft มือถือ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ใส่ mod ต่อบล็อกเร็วนะ map ในไลฟ์กับ map ใน วิดีโอเนี่ยคือไม่ใช่ map เดียวกันนะทุกคน map ในไลฟ์เนี่ยคือเป็น map one block copy นะ แต่อันนี้เป็น map เฉยๆ แบบ ประตู โอเค เดี๋ยวถาม ปึ๊บ เดี๋ยวเพิ่ง ไป โอ้ my god ทุกคน ทีนี้ผมก็จะปล่อยให้เขาฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไร นอกจากจะ อือหือ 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 โอ้โห โอ้โห นี่ฟาร์มจนกะจะเป็นเศรษฐีเลยใช่ไหมนี่ รู้สึกว่าของของเพื่อนเราพังแล้ว ไม่นะมันเฟสที่ ก็ได้ ไม่รู้ผมจะปลูกดอกไม้เยอะไปทำไม ตรงนี้ถ้าถามว่าทำไมมันเป็นเบสล็อกนะทุกคน เราขุดมาเยอะเกินไปมันเลยล็อกไม่ให้เราขุดต่อ อุ้ยโทษที
ทำเบื้องหลัง การปล่อยจรวดของลายของร้านพี่อะ
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ โอ้ what the fuck
ขอเล่นเกมหน่อยนะขอโหลดเกมด้วย
แล้วแต่ถ้าแม่พี่มา
ได้แบบไม่ต้องโหลดได้ไหม
What the
เดอ
fuck ทุกคน
เดอ
โอ้ไม่ creeper ตัวเดียวทำให้
อันนี้คือเรื่องติดตั้ง
What the
ที่ฝาเกมของ
ถ้าจะ ขาดคุงซ่าซ่าจริงๆแล้วมันจะเป็นซ่าซ่านะ
ที่มาแต่งนะ
ขาดคุงซ่าซ่า What the fuck
อะไร ยินดีต้อนรับ หรือ พลังของฉัน ตัดออกมา
เดี๋ยวเพิ่งขึ้น What the โอเคทุกแปลให้ด้วย คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะนั่งฟาร์มรอนะทุกคน นั่งฟาร์มรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยว
เกมนี้มันเล่นยังไง เล่นดูดิ
ทุกคนช่วยนับให้ผมด้วยนะว่าผมตายไปกี่ครั้งแล้ว ตึงตึงตึง ตึง ว่าซอมบี้มาแล้วจริงๆด้วย
โอ้ย เกมอื่นมัน
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้แค่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บายแล้ว